สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรฝากกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานบอกว่าสโมสรแมนยูมีโอกาสมากขึ้นในการที่จะคว้าตัวเตโอ ออนเดสแบ็กจอมบุกของเอซีมิลานหลังจากที่สโมสรเรอัลมาดริดยุติความสนใจ ซึ่งว่ากันว่าในปัจจุบันนี้นะครับสโมสรเรอัลมาดริดเนี่ยได้หันความสนใจไปหาอันฟอโรเดวี่แบ็กซ้ายของบาเยิร์นมิวนิกมากกว่าเพราะว่าทางนักเตะเองก็ต้องการที่จะย้ายไปร่วมทีมกับสโมสรเรอัลมาดริดและทางมาดริดนะครับก็จ้องจะเซ็นสัญญาแบบฟรีค่าตัวอีกด้วยด้วยเหตุนี้นะครับก็ทำให้สโมสรแมนยูเนี่ยทางสะดวกมากขึ้นในการที่จะคว้าตัวแบ็กซ้ายวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้มาร่วมทีมพอหลังจากที่สโมสรทนทุกข์ทรมานกับปัญหาแบ็กซ้ายที่มีอาการบาดเจ็บอย่างลุคชอและก็ไทเรบราเซียซึ่งคาดว่าในตลาดหน้าหนาวแล้วก็ในตลาดซัมเมอร์เนี่ยทางสโมสรแมนยูจะพยายามปิดจ็อบแบ็กซ้ายเข้ามาร่วมทีมประมาณ หนึ่งถึงสอง คนเพื่อแก้ปัญหาในจุดนี้และในส่วนของลุคชอกับไทเรบาเซียก็มีแนวโน้มสูงที่ทางสโมสรแมนยูจะปล่อยออกเนื่องจากนักเตะมีปัญหาอาการบาดเจ็บรุมเร้าอยู่เสมอสำหรับเตโอ โอนันเดสนะครับก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและก็ต่อเนื่องให้สโมสรเอซีมิลานนับตั้งแต่ย้ายมาจากสโมสรเรอัลมาดริดด้วยค่าตัว ยี่สิบสองจุดแปด ล้านยูโรในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับเจ้าตัวเหลือสัญญากับสโมสร เอซีมิลานจนถึงปี สองพันยี่สิบหก และก็ยังไม่มีการันตีว่าสโมสร เอซีมิลานจะขยายสัญญาเขาออกไปหรือเปล่าเนื่องจากว่าสโมสร เอซีมิลานนะครับก็ต้องการขายผู้เล่นจำนวนหนึ่งออกจากทีมเพื่อที่จะลดกฎการเงินที่สุ่มเสี่ยงจะโดนอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาอยากจะปั้นเด็กชุดเยาวชนขึ้นมาสู่ทีมใช่ไหมครับซึ่งในตอนนี้นะครับก็ไม่ใช่แค่สโมสรแมนยูสโมสรเดียวที่สนใจเตโอ ออนเดสนะครับก็ยังมีอีกหลายทีมในโซนยุโรปนะครับที่สนใจแบ็กซ้ายรายนี้อยู่เช่นกันแล้วก็ไม่รู้ว่าทางสโมสร เอซีมิลานเนี่ยจะตั้งราคาค่าตัวของแบ็กซ้ายรายนี้อยู่ที่เท่าไหร่ก็ต้องมารอดูนะครับว่าสโมสรแมนยูเนี่ยจะเจรจาได้หรือไม่นะครับกับแบ็กซ้ายวัยยี่สิบเจ็ดปีรายนี้นะครับอันนี้ก็ตามรายงานจากฟิชเยสนะครับสื่อของสเปนที่ออกมารายงานแจ้งให้ทุกคนทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากฟอเรียนโพเทนเบิร์กนะครับผู้สื่อข่าวจากสกายสปอร์ตเยอรมนีที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูไนเต็ดมีความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆว่าจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับคริสเตียน eriksen ดังนั้นกองกลางวัยสามสิบสองปีรายนี้นะครับจะอำลาถิ่น oldtrafford หลังหมดสัญญาเดือนมิถุนายนปี สอง องพันยี่สิบห้า แน่นอน แต่ดูเหมือนว่าสโมสรแมนยูนะครับจะไม่ปล่อย eriksen ออกจากทีมแบบฟรีค่าตัวแน่นอนเหมือนที่เคยทำมาในยุคสมัยของเทนฮากนะครับเขาไม่เอาอีกแล้ว เพราะดูเหมือนว่าสโมสรแมนยูเนี่ยจะพยายามแล้วก็ทำงานอย่างหนักในการหาสโมสรอื่นมาซื้อตัว eriksen ออกไปจากทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้เลย แต่ทว่าในการซื้อตัว eriksen มาร่วมทีมเนี่ยก็ต้องได้ข้อเสนอที่เหมาะสมเท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าข้อเสนอที่ไม่เหมาะสมเนี่ยก็อาจจะเป็นข้อเสนอที่ไม่เสียหายมากนะครับ ไม่หมดไม่หมดเยอะไม่ขาดทุนเยอะนะฮะ ซึ่งตามรายงานนะครับก็ยังระบุเพิ่มเติมอีกว่าสโมสรแมนยูเนี่ยกำลังพยายามมองหากองกลางตัวใหม่มาร่วมทีมหลายคน ทั้งในตำแหน่งกองกลางเบอร์หก กองกลางเบอร์แปด และก็กองกลางเบอร์สิบ เพราะว่าทางเฮดโค้ชคนใหม่อย่างรูเบน อโมริมต้องการที่จะสร้างทีมใหม่ ที่ไม่ทับกับเงาของ eriktenhak นะครับสำหรับคริสเตียน eriksen นะครับก็ย้ายมาร่วมทีมแมนยูแบบฟรีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็เซ็นสัญญากับสโมสรแมนยู สาม ปี ซึ่งในตอนนี้นะครับก็เหมือนว่าสโมสรแมนยูเนี่ยจะไม่มีแผนใช้งานเขาต่อไปอีกแล้ว เนื่องด้วยสภาพอายุที่ค่อนข้างจะเยอะขึ้น และก็ทางด้านบอร์ดบริหารแมนยูก็มีแนวโน้มที่จะสร้างทีมจากนักเตะอายุน้อยเสียมากกว่านะครับ ต่อมานะครับก็เป็นการวิพากษ์วิจารณ์ของเจมี่คาราเกอร์นะครับอดีตกองหลังลิเวอร์พูลที่ได้ออกมาระบุว่าสโมสรแมนยูเนี่ยไม่สามารถไปถึงแชมป์ได้ หากยังพึ่งพามาคา rashford อยู่นะครับ โดยทางด้านเจมี่คาราเกอร์นะครับเขาได้ผ่านให้สัมภาษณ์ผ่านในคอลัมน์ของเดอะเทเลกราฟนะครับว่า เมื่อพิจารณาจากจำนวนผู้เล่นที่เซ็นสัญญาที่มูลค่าน้อยลง นับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมแมนยูผมไม่แปลกใจเลยที่นักเตะอย่างมาคา rashford จะตกเป็นข่าวสนใจย้ายทีม สโมสรแมนยูควรขายเขาออกไป เพราะเขาไม่ได้ให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าจากสัญญาที่แสนแพง ใช่อยู่การทำประตูเสียประตูจากการลงเล่นไปทั้งหมด สี่สิบแปด เกมในช่วง สิบแปด เดือนที่ผ่านมา มันก็ยังไม่เพียงพอเท่ากับสัญญาที่สโมสรนั้นจ้างเขา ตอนนี้เขาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว และเขาควรที่จะมีจุดพีคที่สูงที่สุดกับสโมสรแมนยูได้แล้ว ไม่ใช่นักเตะที่ขี้เกียจแบบนี้จนเกิดกระแสการล้อเลียนบนโลกโซเชียลมีเดีย เจมี่คาราเกอร์กล่าวถึงมาคา rashford ไว้นะครับ นอกจากเจมี่คาราเกอร์แล้วนะครับ ก็ยังมีทอยดีนี่ที่ได้ออกมาวิจารณ์ rashford เหมือนกันนะครับ โดยทางทอยดีนี่เนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่ออย่างเดอะซันนะครับ และเขากล่าวสั้นๆว่าในตอนนี้ rashford อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งตามหลักแล้วมันควรเป็นช่วงเวลาที่พีคที่สุดของเขาแล้วนะ แต่ถ้าว่าสไตล์การเล่นของเขาเนี่ยเหมือนกับคนอายุ สามสิบห้า ปี มันมีความกระหาย มันไม่มีแรงจูงใจ เหมือนกับคนไม่อยากจะเล่นฟุตบอลเลยแหละ คุณลองไปเทียบดูกับเจมี่วาร์ดี้สิ รายนั้นอายุตั้ง สามสิบเจ็ด ปีแล้วนะ แต่ก็ยังมีความกระหายที่อยากจะเล่นมากกว่า rashford เสียอีก rashford เขาเหมือนคนที่มีแรงกระหายเป็นพักๆ นัดนี้อยากยิงประตูก็ทำผลงานให้ดีหน่อย นัดนี้ไม่อยากทำอะไรก็ลงไปเดินเล่นในสนามเฉยๆ เขาคือตัวไวรัสของทีมจริงๆนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่ rashford เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าสโมสรแมนยูก็มีส่วนผิด ผิดตรงที่ทำสัญญาใหญ่โตให้กับ rashford แบบนั้น มันมีใครจะทำแบบนี้กับนักเตะไหมล่ะ ซึ่งผมเห็นแค่สโมสรแมนยูสโมสรนี้เดียวนี่แหละที่ทำสัญญาอะไรแบบนี้กับนักเตะ แน่นอนว่า rashford ในตอนนี้เขาไม่ใช่คนเดิมเหมือนเมื่อ สาม ปีก่อนแล้ว ถ้าแมนยูไม่จัดการขายเขาออกจากทีมในเวลานี้ ไม่ว่าพวกเขาจะเปลี่ยนผู้จัดการทีมมากแค่ไหน มันก็จะมักวนลูปอยู่แบบนี้ไม่ต่างกันอยู่เสมอไป ผมว่ามันถึงเวลาพอสมควรแล้วล่ะ ที่เขาจะย้ายออกจากสโมสรแมนยู และก็อยู่ที่แมนยูว่าจะใจกล้าพอหรือเปล่าที่จะทำแบบนั้นกับมาคัส rashford ทอยดีนี่กล่าวถึงมาคัส rashford นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ดูเหมือนว่าทางสโมสรแมนยูจะเริ่มตาสว่าง และก็จะขายมาคัส rashford ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แล้ว โดยว่ากันว่าพวกเขาเนี่ยได้ตั้งราคาค่าตัวของ rashford ไว้อยู่ที่ สี่สิบ ล้านปอนด์ และดูเหมือนว่าสโมสรที่ให้ความสนใจมาคัส rashford ในตอนนี้จริงๆจังนะครับ ก็จะเป็นสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมง และก็สโมสรจากลีกซาอุดิอาระเบียนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจาก แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์นะครับที่ออกมารายงานว่า รูเบน อโมริมนะครับได้เข้าไปชมเกมฟุตบอลแมนยู ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับ และเหมือนว่าทางด้านรูเบน อโมริมกับเจสันวิลค็อกนะครับ ก็ได้จะเล็งเห็นถึงศักยภาพนักเตะบางคนในชุด ยู ยี่สิบเอ็ด และก็มีแนวโน้มที่จะดึงขึ้นติดทีมชุดใหญ่ในอนาคตนะครับ ซึ่งในนัดนี้นะครับก็มีนักเตะ ยู ยี่สิบเอ็ด หลายคนที่ทำผลงานได้เข้าตารูเบน อโมริมมากเลย เพราะว่าพวกเขาเอาชนะเซาแธมป์ตันไปด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งทำให้รูเบน อโมริมและก็สตาฟโค้ชเนี่ยถูกอกถูกใจเป็นอย่างมากกับผลงานของนักเตะเยาวชนชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ชุดนี้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากข่าวออฟไซด์นะครับที่เรามารายงานว่า สโมสรแมนยูกำลังวางแผนที่จะขยายสัญญาลิซาโด martinez ออกไป หลังจากมีข่าวเชื่อมโยงว่าสโมสรเรอัลมาดริดให้ความสนใจนักเตะรายนี้นะครับ อ่ะสุดท้ายนี้นะครับก็ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อเสื้อฟุตบอลเสื้อกีฬาสโมสรต่างๆนะครับ สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับ เป็นลิงก์ของ Lazada ซึ่งร้านนี้ผมบอกได้เลยว่าการปักเสื้อการเย็บเสื้อเนี่ย โคตรดีมากเลยนะครับ ซึ่งเขาจะใช้ปักในการเย็บตาสโมสรนะครับ ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ใช้พวกอ่าสติกเกอร์พลาสติกในการติดนะครับ รับประกันได้เลยว่าดีมาก และอีกอย่างเนี่ยราคาก็ดีเหมือนกันนะครับ ไม่ถึงพันเลย ราคาอยู่ที่ประมาณหลัก สามร้อยถึงห้าร้อย เองนะครับทุกคน ถ้าสนใจคลิกลิงก์ได้เลยนะครับอ่ะสุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ